วันนี้กับข้าวแม่ไม่ได้กินแน่ๆ ครับ
บ่ทน
หมดไปแล้วครับหนึ่งกระทะ จะมีกระทะที่สองหรือเปล่าครับ รอดูผลงานตอนต่อไป
หมดส่ำนี้ครับผม
<laughs>
สูดน้ำก่อน สูดน้ำก่อน เอาสูดน้ำก่อน
ดูจังหวะซูดน้ำนะครับ โอ้โห ฟังเสียงความอร่อยนะครับ ไม่มีใครทำและไม่มีใครอยากทำครับ ไม่พอนะครับ จะเลียกระทะให้ดูด้วยครับ
เดี๋ยวจะเลียแล้วดำบัดนี้
ฟังแค่เสียงก็รู้แล้วครับ ความอร่อยขนาดไหน
เป็นไงครับ
หมดครับ เป็นไงครับ หมดครับ หมด
อร่อย